ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงานติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงาน 5 เสือนครปฐมประจำปีงบประมาณ 2568 รอบที่ 3 เขตตรวจราชการที่ 2 วันนี้นายบุญสงค์ ทัพชัยยุทธ ปลัดกระทรวงแรงงาน มอบหมายให้นางสาวกาญจนา พูลแก้ว ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน ลงพื้นที่จังหวัดนครปฐม โดยนางสาวกาญจนา พูลแก้ว ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงานพร้อมคณะได้เข้าหารือข้อราชการกับนางสาวอโรชา นันทมนตรี ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม และตรวจติดตามประเมินผลการปฏิบัติงานตามแผนการตรวจราชการของผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงานประจำปีงบประมาณ 2568 รอบที่ 3 เขตตรวจราชการที่ 2 ในการประชุมตรวจติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดนครปฐม นางสาวกาญจนา พูลแก้ว ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงานได้เป็นประธานการประชุมหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดนครปฐมเพื่อให้ติดตามและประเมินผลการปฏิบัติราชการให้เป็นไปตามแผนด้วยความเรียบร้อยโดยมีนางสาวสุกิจจาวานิชพงษ์พันธ์ประกันสังคมจังหวัดนครปฐมพร้อมด้วยนางสาวอมรวรรณ ปทุมมินตำแหน่งนักวิชาการการเงินและบัญชีชำนาญการพิเศษนางสาวแววตาแก้วเจริญนักวิชาการแรงงานชำนาญการรักษาการชำนาญการพิเศษและนายอำนาจประสงค์สุขนักวิชาการแรงงานชำนาญการรักษาการชำนาญการพิเศษพร้อมเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมณห้องประชุมอภิรมย์ฤดีชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดนครปฐมหลังจากนั้นนางสาวกาญจนา พูลแก้วผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงานพร้อมคณะได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและติดตามการดำเนินงานโครงการ 1 ตำบล 1 กลุ่มอาชีพอิสระกลุ่มมัดย้อมกระทุ่มล้มจังหวัดนครปฐมณตำบลกระทุ่มล้มอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมและตรวจเยี่ยมการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติสาขาอาชีพโลจิสติกส์และการขนส่งและสาขาผู้ปฏิบัติการคลังสินค้าระดับหนึ่งให้แก่นักศึกษาจำนวน 30 คนณศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานวิทยาลัยโลจิสติกส์และซัพพลายเชนมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาวิทยาเขตนครปฐมตำบลคลองโยงอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมปณิทัศน์มามีสุขปณิดามามีสุขผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดนครปฐมภาพข่าวสันหวันโกกะอินรายงาน